เนี่ยครับยกขึ้นมาแล้วดูครับถ้าปล่อยบอลตกพื้นนี่ไปถึงแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยผมเพิ่งบอกอยู่เมื่อกี้ครับยกเข้ามาแล้วเป็นไงครับ โอ้โดนนำไปแล้วครับเนี่ยครับ โดนแย่งฉกบอลไปแล้วก็เปิดแท็บเข้ามาครับก็ตรงนั้นก็สังหารเรียบร้อยเลยครับ แอสซิสต์ของทางด้านของ ไฟเดย์ครับให้กับทางด้านเอเคเนตยิงทำประตูไปแล้วครับ0-1ครับพิษณุโลก FC ขึ้นนำไปแล้วครับ อ้าวโดนไปแล้วครับ มันยืนโล่งๆอะครับ แล้วกำแพงเพชรก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
รอเพื่อนเติมแล้วออกขวาซ้ายมาตรงนี้ข้างในมีเปิดหักกลับมาซ้ายได้จบตรงนี้เรียบร้อยครับ1-0จนได้ครับสิงห์เชียงรายซิตี้ลายุทธ
ทีมสิงห์เชียงรายซิตี้ทำประตูขึ้นนำ
โดนลิสก็พยายามปัดแล้วนะครับแต่ว่าปัดไม่ออกนะครับ
เชียงใหม่ FC 1-0ผู้ทำประตูหมายเลข17
กาจาเรียให้มาช่องนี้แล้วเรียบร้อยครับบุญเกิดชัยศิลป์ครับได้ประตูขึ้นนำเร็วครับ เขลางยูไนเต็ดครับได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข10ครับบุญเกิดชัยศิลป์ครับนายกับเมทัศกาจารีแล้วทาคุชี้อยู่ทาคุชี้อยู่แล้วจากการเห็นไม่เห็นไม่รู้ปั่นตายลูกนี้ซ้ำแล้วเป็นบอลของทาคุฮิชิดะครับ แทงไม่ล้ำแล้วมีพื้นที่ทรงพลเห็นแล้วกฤษดาตายวง พิโซกิตี้ลวนเปิดมาแล้วจังหวะนี้เข้าประตูไปแล้วครับพิโซเอฟซีครับได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 98 รวนบอเกสมาตินไม่ได้ครับทางด้านของพิโซกิตี้ ดูครับบอลของลวนกดขวาเรียบร้อยครับลวนบอเกสมาตินจังหวะนี้เนี่ยเน้นจริงๆครับดูครับนี่ครับไม่รู้จะส่งให้ใครลวนขอกดลูกนี้เสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับ เอาแล้วครับ2-4เลยครับตอนนี้ครึ่งทางแล้ว